ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย ตอนนี้ผมราชาไล่น้ำขีดที่สองสวัสดีนะครับ หรืออาจจะเป็นไอไก่ขีดที่สอง ไม่ใช่ไอไก่ดิ ไอกากขีดที่สอง อันนี้ครับ ตอนนี้จะตะกอนเล่นโหมด3 v 3หรือ3 vs 3มาดูนะครับ ฝั่งเขาเตรียมพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวให้ฝั่งผมคนนึงที่เตรียมไม่พร้อมเนี่ยคนนี้มันไม่เตรียม ไม่อยู่อ่ะ เอา โอ้ต้องหาคนใหม่อะเสียเวลาแล้ว โอ้โห โอ้ มาเริ่มแล้วใครได้ใคร มาเตรียมพร้อมเลย นี่คนเดิมนี่น่าจะคนเดิมน่าจะคนเดิมหรือว่าคนละคนแค่ว่าโปรไฟล์เดียวกันไม่แน่ใจ เขาไม่เอานั่นเหรอใช่ป่ะคนเมื่อกี้ไหมวะ เฮ้ย เย้กบไอ้เชี่ยนี่ก่อนเองเหรอที่มันจริงบ้านแบบนี้เอาไหมไอ้สัตว์เอาไหมฮะเอาไหมต่อยกันไหม ไม่ ไม่กดแล้ว โอ้กดแล้ว งั้นผมขอเล่นไอ้นี่แล้วกันโอ้เขาแยกไปเลยตอนแรกจะเอาโอเคไม่เอาแล้ว นี่ เอาไงเนี่ย นี่เอาอันนี้ เอาแบบสายฟาร์มดีกว่าสายฟาร์มน่าจะพอใช้ได้อยู่ มาดูกัน มาเตรียมพร้อมเลยเพื่อนเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อม โอ้ถ้าอันนี้เอาสายฟาร์มก็คือโหดอยู่นะนี่เอาสายฟาร์ม skill ฟาร์ม อันนี้ อย่า skill ฟาร์มแต่แนะนำไอตัวเนี้ย น่าจะต้องเอา skill นี่มัน skill เศร้านี่ skill เศร้านี่ เอาก็เปลี่ยนโอเคตียากอยู่เพราะตัวนี้มันต้องดึงปั๊บวิ่งแล้วก็ไปตีไกลๆ ดีดีอยู่ถ้ามันวิ่งเนี่ย skill นี่เหมาะกับมันวิ่งหรือมันก็พุ่งแหละเหมาะกับมัน นี่มาฝ่ายเขาจะเอาอะไรบ้างผมเอาพวกนี้ครับ มาก็เอา โอ้โหเอาลิงเอาฟอเรนติโนไอซาดฟอเรนมาชิบหายเลยคือ แม่งกูโดนลำแน่นอน ลิงฟอเรนได้ตรงกลางนี่จำชื่อไม่ได้ ไอ้โง่ไอ้พวกนี้เหมือนกันไอ้ลิงไอ้นี่โกงนี่เกลียดมัน แต่ถ้ากูได้เล่นแล้วกูเซียนนะกูชอบมันแหละแต่ถ้ากูเจอฟอเรนด้วยกันนี่พ่อมึงตาย เมื่อผ่านไป2 นาทีต้องรอไฟนู้นตัวตรงนี้แหละแม่งว่าจะเลือกได้อย่า นี่รีบโหลดเร็วคนนี้ มารีบโหลดหน่อย มาพร้อมแล้วมา
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เอาไม่โดน ฟาร์มป่าก่อนนะเพื่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ้าวชิบหายแล้วไง โดนลุมดิ โอ้มี skill แล้วที่มันดึงมา เฮ้ย skill เลยวะ What เฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว ตีมังกรก่อนดีกว่า โอ้ยเสื้อ โฟเรนกับโงคงอ่ะ แต่จะตาย โฟเรนทำท่า โอ้เดี๋ยว ขึ้นมาข้างบนอยากขึ้นข้างบนนะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนกำลังตีเพื่อนเพื่อน เอามังกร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  มังกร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  โอเค จะดึงหาเองพ่อเหรอ รีวิว รอรอรอก็เข้ามาไปใส่ใส่ โจมตีโจมตีโจมตี โอ้โหเล่นล่ำใส่โอ้โห จะได้ดาบเป็นสีฟ้า เราจะได้คลายคลิปง่ายๆหน่อย มาเอาดาบเป็นสีฟ้าแล้วก็ความแรงขี้เกียจ เล่นมาสาตาเสีย อุ้ยเมื่อกี้แบบอีกนิดเดียวโอ้ไม่ใส่ฟาดไปต่อไปความแรงคิดไอเนี่ยซื้อล่วงหน้าเลย ซื้อล่วงหน้าซื้อล่วงหน้า เอ้ยมานี่เลยเหรอ โอเคเกมนะโอเค มาติดสายฟ้าได้ไหมฆ่าได้เลยคลิปนะ มาเป็นคลิปนะเหมือนให้ตายเฟีย What the What โอ้ดิชื่อโฟเรนมา ก็ซื้อนี้ล่วงหน้า
An ally has been defeated.
เฮ้ย ตกใจหมด อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันตีมังกรแล้วเมื่อกี้ น่าเป็นฝ่ายเราฝ่ายนึงวะ ตีมังกร
Ultimate. Enemy bloodbath.
โอ้โห โอ้โห โคตรไว เชี่ย จะออกของต้านยังไงดีวะ โอ้โห กูออกของต้านไม่ถูกเลย
Shut down.
โอ้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย thank you กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพราะตอนนี้ผมกลายเป็นไอ้กากที่ 2 นะครับ แล้วก็บ๊ายบาย ตึ้งๆ